สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูฝายน้ำนะครับ น้ำลดเยอะนะครับ น้ำประปาไม่ไหลนะครับ ไฟดับนะครับ ก็เลยต้องมาตักน้ำใช้เองนะครับ น้ำแห้งเยอะครับ ปีนี้ถือว่าร้อนนะครับ ร้อนและน้ำลด น้ำแห้งเยอะนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูแล้ว แต่ก่อนน้ำเนี่ยครับถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ ตรงนี้ครับ ดูระดับน้ำลดเยอะนะครับ เห็นตอไม้เต็มเลยครับเนี่ย ไกลๆก็รอนะครับ รอฝนตกนะครับ เพื่อทำให้พืชผลนะครับ ก็รอน้ำนะครับ ถ้าฝนตกมาก็ชาวไร่ชาวสวนก็คงจะชื่นใจกันทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ แห้งจนเห็นโขดหินนะครับ ถือว่าแล้งนะครับ แล้งอยู่ ระดับน้ำลดเยอะเลยนะครับ นู่นข้างบนขึ้นไปนู่นนะครับ ก็เป็นหน้าผานะครับ ที่ผมเคยถ่ายนะครับ นั่นก็จะเป็นทางด้านหน้าฝายครับ เป็นถนนสายหลักของหมู่บ้านนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดู เห็นน้องๆมันหาปูหรือว่าหาปลาไหลไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูครับ หาลูกปลาไหล ได้สักตัวยัง โอ้ ทีมหาปลาไหล
มันหลุดเมื่อกี้เนี่ย นอนไงหา
ตัวใหญ่ไหม น้องๆมาหาปลาไหลครับ น้ำลดนะครับ
อยู่ไหนอะเบสอะ เบสอะอยู่ไหน
อยู่กับเสา เสาไหนวะ
เห็นละ
ด้านหลัง
เออ
เอาแค่เดียว
โอ้ น้ำข้างหลังมันไปยัง ไปดูข้างหลังยังโพ
ยังครับเพิ่งมาเมื่อกี้
โอ้ น้ำลดเยอะ
ได้รูนึง
เยอะ สิถึงหัวกูเลย
นี่ หาปลาไหล บ่อนี้เดี๋ยวหายังนี่ อันนี้จะเป็นบ่อพัก บ่อทอดนะครับ น้ำลดเยอะมากครับ นี่ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาไหลครับเนี่ย
ไม่ได้อย่างกับพี่แล้วก็มันฟันให้หมด
นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ น้ำแห้งเยอะนะครับปีนี้ เห็นแต่ตอไม้เต็มเลยครับ นู่นนะครับด้านหลังนะครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ ครับก็เนี่ย ยาวไปนู่นก็จะเป็นด้านหน้านะครับ นี่แหละครับภัยแล้งนะครับเนาะ น้ำก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ถ้าเราขาดน้ำก็คือทุกอย่างก็คือลำบากนะครับ ข้างล่างนะครับบางบ้านนะครับ ก็ น้ำ มืดแล้วนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าดีนะครับยังรอฝนอยู่นะครับ ยังพอได้ใช้อยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูฝายน้ำแห้งนะครับเนาะน้ำลด กว่าทุกปีนะครับ ถือว่า ฝนฟ้ายังมาไม่ถึงครับ นู่นจะเป็นด้านหางฝายนะครับ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นอีกฝายหนึ่งนะครับ ฝายเขากักไว้นะครับ มีประมาณ 2-3 ฝายนะครับ ตรงไปนู่นนะครับ ก็จะเป็นหน้าผานะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นที่สูงแต่มีน้ำนะครับ น้ำก็ถือว่าได้ใช้ตลอดปีนะครับ ก็ดูปีนี้นะครับ จะแห้งเยอะไหม นะครับ จะรอฝนได้นานขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าบกเยอะอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ พามาชม แหล่งน้ำของหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านรังสรรค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ